เราเลยลูก
เป็นมาตั้งแต่เบิดฝึกเมินครับเป็นเป็นเนี่ย
ก็ตั้งแต่เก้าเริ่ม
อ๋อมีน็อตมีเนี่ย อ๋อต้องใช้อ๋อนี่
ได้ยัง มันก็จะมีห้าสิบสามชิ้นเนี่ยกะไอ้ที่เราชักเบิร์นแล้ว
แบบคร่าวๆแบบถอดโม่ถอดอย่างนี้ว่าได้อยู่แต่ถ้าถึงขั้นเอานกเอาอะไรอย่างพวกนี้ออกนี่ไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกเคยทำ
ค่ะหนูสนใจแล้วคุณพ่อก็เลยสอนให้หนูค่ะ หนูก็ ประกอบปืน เอ็ม สิบหก ลูกโม่ แล้วก็ลูกซอง แล้วหนูก็อีกหลายๆชนิดอะค่ะ ฝึก ไม่ค่อยนานค่ะ
ปกติน่ะปืนเขาก็จะถอดแค่ นะถ้าทั่วไปที่เขาใช้นะฮะ ไปถอดโม่ ทำความสะอาดลำกล้อง แล้วก็ถอดไอ้ตัวเนี้ย
ได้
ด้ามปืนแค่เนี้ยก็คือทำสะอาดคร่าวๆภายนอกแต่ถ้าถอดประกอบถึงขนาด แกะออกมาทั้งหมดน่ะ ล้างข้างในด้วยพวกสปริงอะไรพวกเนี้ยถอด มันไม่ได้ครับเพราะเราไม่มีความชำนาญจะสอดไม่ได้
คือร้อนเขารู้ว่าอยู่กับสิ่งเหล่านี้อย่างใดได้ปลอดภัย เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมันเยอะลูกค้าเอามาอย่างมาอ่ะเราอ่อนเดียวเขากลัวว่ากรณีแบบแอบเอามาเล่นแบบมาอย่างก็เลยสอนให้เขาได้รู้จักเห็นเลยเพราะเขารู้จักเขามายุ่งนอกจากเขาจะขอความช่วยเหลือ
แต่ก็ทำเป็นเนาะ
หลังจากนั้นคือตอนแรกแค่ปืนมันเป็นอย่างใดมันอันตรายอย่างใดกรรมอย่างใดอ่ะ แล้วมันได้แล้วทีเนี้ยเราอ่อนมันสนใจ ทีหลังขวดเจียวนะไม่ใช่ขวดเบียร์นะขวดเบียร์นี่แหลวนะ แหลวแปลว่าพังนะ เนี่ยหมุน ยกมันออกมาวางไว้ในทิศทางที่มันออกมาปุ๊บ